หนูอยู่แถวนี้ไหมลูก แม่เดินไปแล้วเหรอแล้วหนูมาใครอะลูก ฮะ มากับแม่หนูเป็นหนูเป็นคนไทยปะ หนูหนูเป็นคนไทยปะเนี่ยลูก
คนไทยป่ะหนู ฮะ คนไทยไหมตอบก่อน ไม่ใช่คนประเทศอะไร
เป็นเป็นคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่า มามาจากไหน มาจากไหนทำไมพาลูกมาหน้าอย่างนี้ ฮะ เอาแล้วแล้วหนูมาใครอะลูก ฮะ มากับแม่หนูเป็นหนูเป็นคนไทยปะ หนูหนูเป็นคนไทยปะเนี่ยลูก แล้วแม่แม่อยู่ไหน ฮะ แม่แม่หนูแม่หนูอยู่ไหนลูก อันนี้พี่เหรอ
หนูเห็นเขานั่งรถซาเล้งมากับแม่
อ๋อเห็นหนูเห็นเขานั่งซาเล้งมากับแม่เขา
บางทีก็อ่านแล้วมีเมืองเขาเตือนแล้วน้องก็ไม่ฟัง
แล้วแม่แล้วแม่แม่เขาไปไปเดินไปตรงไหนลูก เห็นไหมหนูเห็นไหม
เดินไปฝั่งโน้นค่ะ
เดินไปฝั่งนู้น เอ้ย หนูหนูเป็นคนไทยป่ะเนี่ย ไม่ใช่เหรอคนประเทศอะไรลูก ฮะ คนเป็นคนประเทศอะไร
คนที่ไหนเนี่ย
กัมพูชา
กัมพูชา
แล้วเอาแล้วเอาลูกมานั่งนี้ได้ไงอ่ะ ฮะ
เขาเคยจับไปรอบแล้วไหมเหรอเนี่ย
เนี่ยระวังไอ้ตู้ไฟเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไฟแรงมันจะดูดลูกเอาลูกมานั่งเอาลูกมาปล่อยนั่งแล้วตัวเองก็เดินไปทั่วเดินไปขอที่อื่นอีก
คนไทยป่ะหนู ฮะ คนไทยไหมตอบก่อน ไม่ใช่คนประเทศอะไร คนไทยไหม ไม่ใช่ แม่อยู่ไหน
แม่เสื้อดำหรือเปล่า
แม่ ไหนดูได้อะไรบ้าง
เข้ามาอยู่เมืองไทยนานยัง
โอ้ ประมาณสามปีแล้ว
สามปีแล้วแล้วก็หากินแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่บางวันไม่ค่อยทำค่ะ
เหรอ แล้วนึกแล้วนึกยังไงพาลูกมานั่งขอมาขายของข้างทางขอขอทานอย่างนี้
ไม่มันไม่ไม่อยากเอาพี่แต่แบบว่ามันกินไม่พอก็ต้องหาไง ลูกก็เพิ่งมานี่แหละไม่ได้มาลูกมาประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วมั้ง
อ๋อมันก็คือมาเพิ่งมาขอใช่ไหมปกติทำงานอย่างอื่น
ลูกก็มาขายของเขาไม่ได้ขอพี่เขาซื้อเขาให้ก็เอานี่แหละ
มาแล้วมา อ๋อมาขาย
ค่ะหนูมาขายของของหนูไม่เต็มพุงอ่ะ
มาขายของ
บอกก็หลับก็ขายขายยังไม่หมดเลย
อืมอืม อืมอืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ